อีแม่แล้วบอกว่า บักหล่า
อืม
มึงหาผักบ่ได้
อืม
มึงบ่ต้องหันไปเบิ่งเด้อ
เออ
มึงเอามือรวบไปทางหลังน่ะมึงเช้าอีหยังได้มึงดึงขึ้นมากินเลยเป็นผักเบิดแล้วว่ะ
เออ เออ
ประทานโทษนะครับ ถ้าผู้ใดได้ไปน่ะห้ามจ้ำนะ
เป็นหยัง
เขาให้คุยเอา
คุยอย่างเดียวจ้ำบ่แม่นบ่
คุยไป
ท่านกันกินเข้าไปปุ๊บ
แต่ขอบอกนะ ขอให้เพิ่มปริมาณนะกระปุกก็ต้องเพิ่มก็ได้ขอเพิ่มปริมาณได้ปะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มื้อนี้มา พบกับพวกเฮาสองคนนะครับไทอีสานอินดี้
ครับผม
มื้อนี้พวกเฮาก็สิมีแนวผ้ามากินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
ถ้าอยากแนะนำสินค้าตัวใหม่ครับผม
อืม มื้อนี้
ที่มันหากินใส่บ่ได้เลย
คิด
นอกจากที่นี่ที่เดียว
โอ้ยคิดฮอดตอนนั้น เป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงควายไหม
เออ
พกบองปลาแดก
ใช่
ไปปุ๊บ ไปอยู่ในป่าก็สิมีแบบบักสมหม้อแน่
อีแม่
เออ
แล้วบอกว่า บักหล่า
อืม
มึงหาผักบ่ได้
อืม
มึงบ่ต้องหันไปเบิ่งเด้อ
เออ
มึงเอามือรวบไปทางหลังน่ะมึงเช้าอีหยังได้มึงดึงขึ้นมากินเลยเป็นผักเบิดแล้วว่ะ
เออ เออ
มันแม่นของเราเองเด็
กับผักอีหยังก็ว่าผักกระโดนไหมอุ้ยของมักไปเลยผักกระโดน
บ่มีผิด โอ้
คุยกับบองปลาแดก
ยมันก็สุดยอดแล้วผักกระโดนผักกระโดนและผักอีหินนี่
เออ <laughs> มื้อนี้พวกเฮาก็สิพาทุกคนมากินบองปลาแดกแจ่วบอง กินกับเนี่ยมะม่วงอุ้ยเป็นของเขากันเลย เนี่ย
โอ้มันใช่
แจ่วบองสูตรแจ่วบองสูตรแม่กองขันนะครับผมแจ่วบองสูตรแม่กองขันคือแบบ
โอ้
อันเนี้ยคือเขาเจ้ากระปุกนี่เป็นกระปุกน้อยเนาะ มันจะมีทั้งกระปุกน้อยกระปุกขนาดกลางกระปุกขนาดใหญ่นะครับผมเริ่มต้นที่25
โอ้
บาท
รับรองครับ
นะ
อันนี้มันของแท้ของจริงครับ
อ่า
ถ้ามีหนอนเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง
อ่า
อันนี้บ่มีหนอนครับผม
แซ่บแล้วก็ เพิ่นใส่เครื่องเทศเข้าไปเนี่ยหลายคือแบบเปิดออกนี่ เปิดออกนี่
โอ้ มีแต่ข่าตะไคร้เลยหอมกุ้มๆไอ้เลย
โอ้โห หอมหอมหวนหวนเลย รสชาติรสชาติก็แซ่บ คือนี่เบิ่งรสเบิ่งสีสัน โอ้โหแบบ
Okay.
ประทานโทษนะครับ ถ้าผู้ใดได้ไปนะห้ามจ้ำนะ
เป็นหยัง
เขาให้คุยเอา
คุยอย่างเดียวจ้ำบ่แม่นบ่
คุยไป
ท่านจ้ำเอาน่ะคือมันบ่แซ่บมันผิดสูตร
ก็จ้ำเอาย่าน มันนั่นนี่แต่นี่ให้คุยเอาเลยครับนี่
เออ
บ่เกินสี่ห้าคำเมื่อปุก
<laughs> ป้าจะคุยกับแม่บ้านนี้
จะหาใช้คุยให้เบิ่งก็ได้นะครับผม
เออ นะ กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอา นี่ เอา <laughs> ตอนหายใจสั่น
อ่ะ
เพราะว่าถ่ายคลิปกินมาหลายกินจนอิ่มแล้ว
ใช่
คลิปนี้เป็นคลิปอันนี้นี่นะครับตัวคำนี้ไงพี่น้อง
โอ้ย
เนี่ยที่เนี่ย
มาจำเอาคือปนมาได้เลย ต้องคุยเอา
อุ้ยเข้ากันวะเข้า
ฮะ
แล้วบักดงกับบักม่วงกับเบี้ยว
หอมคาตะไคร้ขนาด
โอ้ยกินนี่ดิกินเครื่องเทศก็จะหอมนี่กินข่า คือกันกินเข้าไปปุ๊บ <laughs> กินเข้าไปปุ๊บ เป็นยังไงกินเครื่องเทศเครื่องข่า กินข่าหอมห่วยเลยตำจางเลยตำดังเลย
เต็ม คำพูดไปหาไปชงนะ ไปกินกับเมี่ยงกับหยังนี่นะได้เรื่อง
อีหลีพี่น้อง ซื้
เลยครับ
อติดกระเป๋า ซื้อติดกระเป๋าไปทำงาน ก็ซื้อไปกินนะเนี่ยซื้อไปกินหม่องทำงาน
บ่หาไปหน้าไปชงไปใช้ให้ใช้นั่นนี่โอ้โหได้อันนี้นะ
กินกับข้าวเหนียว ซื้อกินกับ ปิ้งไก่ปิ้งตับไม่ใช่กินกับข้าวเหนียว ไม่หยังยำไม่ได้ <laughs> ยำบ่ขาด <laughs> เว้ยหลุด
แต่มันแซ่บอีหลี
ลุงชายต้องเอาแนวอ่อนๆมาให้เรายำ เพราะว่าเรายำบ่ได้ ยังจะเอาปูอัดให้เรากินบ่
บ้าน
แล้วบ่กินปูอัด
ยายบ่กิน
มันบ่เข้ากันเด้เข้ากันบ่
กินอะไรก็อร่อย
แต่รสชาติมันจะเผ็ดจังหน่อยเด้อพี่น้อง
เออ
อันนี้
ได้ถึงพริกถึงข่าเขาอีหลี
แต่แซ่บอยู่ถ้าเครื่องเทศเบิ่งรสเครื่องเทศอันนี้เด้อ
แต่ว่า เก็บไว้กินได้นานได้นี่
แล้วก็ อันเนี้ยเครื่อง
แซ่บแต่เผ็ดได้ใจอยู่
มัน เขาเจ้าจะมีทั้งกระปุกเล็กกระปุกขนาดกลางกระปุกขนาดใหญ่ เริ่มต้นที่25 บาทกระปุกเนี่ยกระปุกหน่อย25 บาทอันนี้บ่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งผมบ่แน่ใจว่าเขาเจ้าคิดค่าส่งเท่าไหร่ เนี่ย
25 บาท
อันนี้25 บาทกินได้โดนอยู่เด้เนี่ย
แล้วปลูกไงมันเด้ไงทำไหน
ก็มี25 50กระปุกละ100กว่าบาทประมาณนี้ก็มีนะ
อร่อยมันไงทำไหน
ฮะ
ซ้ำขังบ่
<laughs> กะทิถังใหญ่ปานนั้นก็ขาดทุนแล้วเนาะ
บ่
กะทิปุกใหญ่ขึ้นมาอีกก็นี่หลายเติบอยู่หลายอยู่เด้ปุกใหญ่อยู่เด้
โอ้ของเขาได้ใจอยู่ ของเขาแมนอยู่ผ่านอยู่
มันดับ
ถือว่าผ่านอ่ะ
กินกับปูอัด เจ้าต้องกินกับปูอัดเบิ่ง มันแซ่บพี่น้องมันหอม มันหอมเครื่องเทศคือ มันได้กินเครื่องเทศหอมคือบางคนอาจจะบ่ค่อยมักปลาแดกปานใด บางคนคิดว่าปลาแดกมันกินแห้ง บอกได้เลย
ครับผม
อันเนี้ยตัวเนี้ย คือมีมันมีแบบ เครื่องเทศหลายแล้วมันดับกลิ่นปลาแดกดับกลิ่นเหม็นของปลาร้าได้ดีหลาย ได้ดีเลยล่ะ
แต่ขอบอกนะ ขอให้เพิ่มปริมาณนะกระปุกก็ต้องเพิ่มก็ได้ขอเพิ่มปริมาณได้ป่ะครับ
ปวดกูเพราะว่ามันกินบ่คู่แขวบ่ปุกหน่อยกินบ่คู่แขว
มันบ่อิ่ม
เจ้าก็ซื้อปุกใหญ่ขึ้นตัว
ทำนะครับไปหาไปทงไปหังกระยัง
เจ้ายำได้อยู่บ่
ใบเข่าปุ๊บนี่มันเหมือนเลยทำนี่คุยเอาคำเดียว
เจ้ายำได้อยู่บ่ ยำบ่ได้ก็เลียๆลิ้นเอา
ขอเพิ่มปริมาณเด้อ เน้นแน่ปริมาณน่ะ รับผิดชอบนะ
เออ <laughs> แล้วกินใส่บักม่วงบ่ได้แล้วเอาแบบต้วยเอา กินใส่นี่ก็แซ่บ คือผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใดสนใจเนี่ย แจ่วบองสูตรแม่กองขันนะครับ ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวผมจะยืมเบอร์โทรสั่งซื้อได้ ไว้ใต้คลิปนี้ แซ่บ โอ้ย เบิ่งเนี่ย แพ็กเกจเขาเจ้าก็น่ารักเด้ สวยงาม กระปุกกระปุกลูกอยู่ เบิ่งนี่
ป่องละ 25 บาทแม่นบ่
เออ 25 บาทเนี่ย กระปุก 25 บาท บ่แพง
โอเค เดี๋ยวใช้โปรโมทให้ เดี๋ยวให้
แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่เบอร์โทร
เดี๋ยวให้
ที่จะสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะฮะ
โอ้ แซ่บนะ แต่ว่ามันแซ่บอยู่ นี่ถือว่าเผ็ดเด้นี่
เออ แต่บักม่วงกับส้มผมอะ
บักม่วงมันส้มอยู่แล้ว แต่อันนี้ถือว่าเผ็ดเด้นี่เจ้าเอ้ย แต่กินกับข้าวฮ้อนๆ ดีดใหม่ๆ นี่นะ
เอ้ย กินกับไอ้หยัง หมูปิ้ง หมูปิ้งปิ้งตับ หมูปิ้งปิ้งตับแซ่บ เดี๋ยวเพิ่งถ่ายคลิปแล้วก่อน
เอากันแล้ว
เห็นนั่นน้ำขาวบ่ได้ มีแต่สิแล่นไปหาน้ำขาว คลิปบ่ทันได้ถ่ายแล้วอยู่
เอาละมาเฮ้ย
<laughs> ฟ้าวฟัง ฟ้าวฟังนำเหล้า โอ้ย อันนั้นก็เอาเหล้ามาล่อแล้ว
บ่ได้ล่อ
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้พวกเราก็ขออำลานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะ
มี บ่อยากหนีจากเจ้า เวลามันมาไว บ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลานั้นมันไวมา นี่ครับ ฝากด้วยนะครับ ในอ้อมใจไทอีสานนะครับผม ปลาร้าสับ
ปลาร้าบองสูตรแม่กองขัน
สูตรแม่กองขัน
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้พวกเรา
ครับผม
ขออำลาทุกคนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> ฝ่าฟังนำมันเหลาเนี่ย เบิ่ง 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 ฝ่าฟังนำเหลา
นี่ก็ได้นะ